เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้เรามาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในทั่วโลกและในประเทศไทยของเรานะครับ สำหรับข้อมูลประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที มีผู้ติดเชื้อทั่วโลกสะสม สามล้านหกหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสี่ คน เสียชีวิต สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้า คน รักษาหาย เก้าแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะครับ สำหรับสถานการณ์ทั่วโลกอันดับหนึ่ง สหรัฐอเมริกาติดเชื้อ เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด คน เสียชีวิต ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ คนนะครับ สเปนติดเชื้อ สองแสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน เสียชีวิต สองหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน อิตาลีติดเชื้อ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสี่ คน เสียชีวิต สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน แล้วก็ยังมีประเทศอื่นๆอีกที่สถานการณ์ค่อนข้างจะรุนแรง ทีนี้เราลองมาดูในประเทศไทยของเรากันบ้าง ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกสาม ประเทศไทยของเราเนี่ยพบผู้ป่วยใหม่ เจ็ด ราย ติดเชื้อสะสม สองพันเก้าร้อยสามสิบแปด ราย และเสียชีวิตวันนี้เพิ่มอีก สอง ราย ทำให้มีผู้เสียชีวิตรวม ห้าสิบสี่ ราย แล้วก็รักษาหายเนี่ย สองพันหกร้อยห้าสิบสอง ราย โดยปัจจุบันเนี่ยยังมีผู้ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สองร้อยสามสิบสอง ราย และนี่ก็คือสรุปสถานการณ์ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศไทยพบเพียง เจ็ด รายนะครับ แต่ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม สอง รายครับ เดี๋ยวเรามาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ